อุ้ย
อุ๊ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เฮ้ย สวัสดีค่ะ วันนี้เราพามา ทัวร์นะคะ
อืม
โอ้
อ่ะมา
อันนี้สวนใครคะ
สวนจินฟาครับ
สวนอะไรคะ สวนจินฟา
สวนกระบองเพชรครับ บอกป้าแม่สิ
จินฟาแคคตัสนะคะ โอ้โหเยอะเลยเยอะเลย อุ้ยทำไมไปกดอย่างนั้นล่ะครับอันไหนสวย ไหนขายของสิขายของสิ
อันไหนสวยครับ
ขายของหน่อยแล้ว นะ
ต้นไหนต้นไหน
อันไหนสวย
ต้นไหน
อันไหนขายกี่บาท
ฝั่งไหนฝั่งไหน
ตอนนี้เคลียร์หมดจะหมดโรงเรียนแล้วครับเหลือแค่นี้
ปลาหมึกปลาหมึก ปลาหมึกปลาหมึก หืม
เออของแม่หน่อยเหลืองมดมันถึงแดด
มันถูกแดดเด้มาได้เห็นโรงเรือนอยู่สงสารมันจะว่าได้แม่นั่น
แดด แดด 100%ไงครับต้องทำเป็นคอก
อืม อืม มันก็ค่อยของสีนะ
สแลน 50%
เขากระพองสีเดียาตะแหลกเป็นเม็ดเป็นบอตะแหลกผสมดอกแล้วก็มาแดกมันเป็นเม็ดพี่โจกับมาเพาะ
บอก อ๋อนี่นะ สั่นนะ
นี่ครับ
อืม
เพาะเอง
โอ
นี่เพาะ
้
นี่นะ นี่นะหัวท่านหย่อน
<laughs>
<laughs> นี่นะคะเจ้าของสวนนะคะเจ้าของสวน ไหนดูสิ
หนามนะหนามนะ
น้ำนะ
หนามลูก
ระวัง
โดนมือนะ
น้ำ
เจ็บนะ
โอ้โห จิ๊บใหญ่เลยอันไหนสวยครับชอบอันไหน
มันสิตายของบ่าป่าเลยลูก
บ่ได้เพาะก็เป็นของสวนใดเนาะอุ้ยอุ้ยยิ้มหน่อยยิ้มหล่อหน่อยครับ
ตรงไหนอีกโดนมือโดนมือ
บ่เป็นน้ำ
เขารู้ว่าอันไหนจับได้อะ
อืม
กลมกลม กลมกลม กลมกลม
อันไหนมันปากมืออันนี้ปากมือไหมครับปากไหม อันนี้ปาก
ไม่มีแหลมๆจับไม่ได้นะครับ
จับไม่ได
ครับ
้
แต่เบิ่งได้มันเสียของหายในยายเด้อต้นมันอีกได้ปะ ไปน้ำยายไปน้ำยาย
ดับ โอ้ตัวนี้กำลังอันนี้ <laughs> ยายเป็นอย่างยาย
ยายบอกเป็นอีหยังดอก
โอ้กำลังสวยอันนี้กำลังโต
มันนั่งไปส่งแม่กับแม่มันไปเปลี่ยนพอมันไปน้ำยายไปน้ำยายห้องหายจนว่า
น้องจินฟ้ามาบ๊ายบายก่อนมาปิดคลิปให้ป้าก่อน
บ๊ายบายบ๊ายบายก่อนลูกไปบ๊ายบายก่อนบ๊าย
บ๊ายบายก่อน
บ๊ายบายแล้วบ๊ายบาย
บาย เร็ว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 
ขอบมาขอบคุณครับก่อนมาทุกครับ
ขอบคุณครับก่อนขอบคุณครับก่อนขอบคุณครับก่อนมาลูกเร็วมาย่าสิเขาไปนั่งมะ
มาขอบคุณครับก่อนแล้ว เขาหลอกเขาหลอก
นั่นย่าเขาไปนั่ง
มันร้อน
ปิดแล้วมันร้อนลูก
เปิดลูกเปิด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  เออย่าค่ะนะอ่ะบ๊ายบายก่อนบ๊ายบายก่อน
ไปยังบ๊ายบายก่อนบ๊ายบายขอบคุณคร
บ๊ายบายขอบคุณคัรับก่อน
บ จับได้บ่
จับ
แหลมนะแหลมนะแหลมนะ
โอ้โหเร็ว
อันไหนสวยจินฟ้าชอบอันไหนครับ
พี่ฟ้าชอบมาไหนครับชี้ดิ
เธอมานี่ <laughs> โอเคปลาร้อนร้อนจินฟ้าร้อน
เบาๆลูกเบา
อุ้ยอันนี้สวยอันนี้เขาชื่ออะไรคะ
โอลิโอบีครับ
สวยสวยสวย
มีชุดนี้ก็หมูออก
ลงไปหาโต๊ะนี่
เป็นสือเนี่ย
เขาเอามาอันนี้ใส่แม่นี่อยากได้โต๊ะเสียไว้ถ้าไปว่างปลูกผักอยู่บ้านกำลังจะทำผัก
เก้าอี้ธรรมดาเนี่ยครับ
ออก ก็เอาใหม่แผ่นผาสลามายิงจ่อย
เป็นเก้าอี้ เป็นเก้าอี้มาวางนี่เป็นแผ่นไม้มาวางเฉยๆครับ
อันนี้เชื้อราใช่ไหมคะเนี่ย
งั้นน่ะก็ออกเด็กเองน่ะทั้งไต่ก็เล็ก
บอแต่ห้ามบ่มีเหล็กไง
เล็กก็สืบไม่ต้องสางออก
นี่ เดี๋ยวอันนี้ก็เป็นแต่ว่าพื้นทางล่างห้ามบ่ทอกันก็ตั้งจังซี่ได้อยู่
มาลูกมานะมานะ
เฮ็ดได้เฮ็ดได้แต่บ่มีคนเฮ็ดให้
แอบไปจับของป๊าป๊ามันสิรุดมามา
ฟ้าลูก ไปไปไป
นี่
บ๊ายบายบ๊ายบา
บ๊ายบายบ๊ายบายก่อนบ๊ายบาย
ย บ๊ายบายก่อน บ๊ายบายก่อน
ป๊าป๊า จับต้นกระบองเพชรลงดินนิดนึง
นี่เขามาซื้อเหลืออยู่บอลหรือเฮ็ดจังได่นี่
โอเคคะ
ขายออนไลน์ครับจนเหลือแค่นี้แล้วครับ
ลาไปแล้วลาไปแล้ว
หมด <laughs> ตอนนี้เหลือแต่ที่เก็บไว้ครับ
นี่อันนี้เวลาไปแข่งจัดสวนนี่ค่ะเขาจะชอบเอาอันนี้นี่พี่โจ๊ก อันข้างในอ่ะ
อ๋อครับ
กับอันเนี้ยค่ะ ที่แข่งจัดสวนแก้ว
ครับ
วันนั้นพอไปซื้อต้นไม้